ไปดูยายเอสิ
ไปไหนมา
น้องหมูเมฆ
หยี
ดูยายเอสิ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดียัง สวัสดียัง
ไปไหนกันมา
สวัสดียัง
ไปไหนกันมา
สวัสดีครับ
ไปไหนกันมา
<laughs>
เอาไหมเอาเป็ดมาให้ป้าเอดู
เป็ดล่ะ
เป็ดหลับเหรอ เป็ดอยู่ไหนน้องเป็ดอยู่ไหน
เป็ดหลับ
น้องเป็ดน้องเป็ด
เป็ดหลับเหรอหนูช่วยเลี้ยงเป็ดเปล่า
หนูช่วยเลี้ยงเป็ด
อ๋อ
หนูช่วยเลี้ยงเป็ดนะ
เป็ดเป็ดงอแงไหมลูก
ไม่งงแง
โอ้โห
น้องเป็ดใช่ไหมเรียกน้องเป็ด
เนี่ยงงแงไม่ชอบนอน
อ๋อเหรอน้องเป็ดไม่ชอบนอน ชอบงอแงเหรอต้อง
น้องเป็ด
ชอบงงแงตี
ตีนะต้องตี ได้ไหม
<laughs>
ได้
อ๋อตีได้
ตีได้ตีได้ตีน้อง
เนี่ยน้องกินนม
ใครแย่งน้องกินนม หนูแย่งน้อง
หนูแย่งแล้วเปล่านนตามาแล้วนนตามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีตาก่อนเลย
สวัสดีตาก่อนสวัสดีตาก่อน
เฮ้ยเอาน้ำมาให้เหรอแหม
เอาน้ำให้ตาใช่ไหมน่ะสวัสดีตาก่อน
กำลังอยากกินเลย
ใช่ไหม
สวัสดีตาก่อน
ของหนู บอกตาว่าของหนู
สวัสดีตากัน สวัสดีตาก่อน ไหนจะกลับหรือยังป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย
ตอบแล้ว
ป้าเปล่า
ป้าเอง
อ่า